วันนี้แม่บ้านจะพามาทำสามชั้นตุ๋นผักกาดดอง สูตรแห้งน้ำขลุกขลิกค่ะ สูตรนี้ไม่เลี่ยนค่ะ จะกินกับข้าวต้มหรือข้าวสวยก็อร่อย สามชั้นนุ่มๆ ผักเปื่อยๆ ตักข้าวเพิ่มเลยค่ะ ใช้มะระ1ลูก ตัดเป็นท่อนๆ ผ่าซีกค่ะ เสร็จแล้วกว้านเอาไส้ออก ชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ เวลาต้มเปื่อยเขาจะไม่เละ รากผักชีค่ะนำมาบุบๆ ใช้ทั้งหมด3รากค่ะ เห็ดหอมแช่น้ำให้นิ่มค่ะ นำมาหั่นครึ่งนะคะ 3ชั้น ไม่ต้องหั่นเล็กเกินนะคะ เดี๋ยวเวลาต้มเขาจะเปื่อยยุบลงอีกค่ะ นำ3ชั้นลงกิวในกระทะค่ะ กิวให้พอเหลืองๆค่ะ รีดน้ำมันออกนิดหน่อย เสร็จแล้วตักขึ้น นำมะระลงกริวค่ะ จี่ๆให้เหลือง นี่ค่ะ ได้ประมาณนี้แล้วตักขึ้นค่ะ เห็ดหอมเช่นกันนะคะ นำลงผัดให้หอมดี ทำวิธีนี้ทำให้เพิ่มความหอมอร่อยสีสวยงามค่ะ ใส่รากผักชีลงไปผัดให้หอมด้วยค่ะ กระเทียม นี่ค่ะ ผัดให้เขามีกลิ่นหอมเลยนะคะ ใส่หมู3ชั้นที่เราจี่ไว้ลงไปค่ะ กลิ่นหอมฟุ้งเลยค่ะ เสร็จแล้วใส่มะระลงไป มะระเราใช้จี่ก่อนสีเขาก็จะสวยงามค่ะ ตามด้วยพริกแห้ง ตัดเลี่ยนนะคะ อร่อยเลยค่ะ แม่บ้านจะเติมน้ำเปล่าสักเล็กน้อยก่อนค่ะ แล้วก็ใส่ผักกาดดอง ผักกาดดองนี่เราล้างน้ำให้สะอาดแล้วนำมาหั่นนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือ น้ำตาล น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว อัตราส่วนขึ้นหน้าจอนะคะ สูตรนี้ใครจะใช้เป็นกระดูกหมูก็ได้นะคะ คนให้ส่วนผสมเครื่องปรุงเข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเติมน้ำค่ะ เติมน้ำให้ท่วมพอปริ่มๆแบบนี้ค่ะ ปิดฝา ต้ม1ชั่วโมงค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ได้แบบนี้เลยค่ะ น้ำเขาก็จะแห้งพอดีขลุกขลิก สีสวยงามน่ากินสุดๆ นี่ค่ะ กลิ่นหอมเย้ายวนใจ เดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยเสิร์ฟกันค่ะ มะระเราหั่นชิ้นใหญ่หน่อยเขาก็จะเปื่อยนุ่มไม่เละค่ะ หมูก็เช่นเดียวกันนะคะ หั่นชิ้นให้พอดีไม่เละเกินไป ถ้าใครไม่ชอบน้ำขลุกขลิกก็สามารถเติมน้ำได้ค่ะ เติมได้เท่าที่เราชอบเลยนะคะ วันนี้แม่บ้านทำแบบขลุกขลิกค่ะ รสชาติคล้ายจับฉ่ายค่ะ แต่ว่ามันจะมีความเปรี้ยวของผักกาดดอง ความขมนิดๆของมะระ ตัดด้วยพริกแห้งค่ะ ไม่เลี่ยน หมูนุ่มๆ ผักเปื่อยๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ